วันนี้ค่ะที่ต้องติดตามการกรณีของน้องเอนะคะเด็กหญิงวัยเพียงแค่ 14 ปี ที่เสียชีวิตอยู่ในบ้านพักนะคะ พื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะ
ครับ
วันนี้สิ่งสำคัญเลยก็คือผล DNA ค่ะ
อืม
ซึ่งทางด้านตำรวจเองเนี่ยก็เรียกทั้งคนใกล้ชิดทั้งเพื่อนบ้านนะคะ ทั้งคนที่คาดว่าเป็นผู้ต้องสงสัยไปสอบปากคำประมาณเกือบ 30 ปากแล้ว
ครับ
แต่เขาบอกว่าต้องรออย่างเดียวเลย รอผล DNA อย่างที่บอกไปว่ามันมีคราบอสุจิบนเสื้อของน้องนะคะ ก็ต้องไปดูว่าเอ๊ะช่องอวัยวะเพศของน้องเนี่ยมีการล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่อย่างไรนะคะ
อืม อืม
รอผล DNA ค่ะ คาดว่าบ่ายวันนี้เนี่ยน่าจะทราบผลชัดเจนนะคะ ซึ่งทางด้านตำรวจเองเห็นเปรยๆมาบอกนะว่า
อืม
รู้ตัวแล้วว่าใครเป็นคนทำแต่ถ้าจะชี้ชัดต้องรอผล DNA วันนี้อย่างเดียวเลยนะคะ
ครับ
ขณะที่เมื่อวานนี้เนี่ยศพของน้องเผาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแม่เองเนี่ยก็อยู่ในการโศกเศร้าค่ะ คุณแม่ก็ยังไม่เชื่อนะคะว่าคนใกล้ชิดจะเป็นคนลงมือทำนะคะสำหรับกรณีนี้ค่ะ ทางด้านพันตำรวจโทจักรพัฒน์ดาราพงศ์นะคะรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านโพบอกว่าผล DNA เดี๋ยวรอบ่ายวันนี้นะคะ จะรู้ผล DNA แน่นอนค่ะ ซึ่งจากแนวทางการสอบสวนของตำรวจนะคะ ก็มีบุคคลแหละค่ะต้องสงสัยที่คาดว่าเป็นคนที่ก่อเหตุ บอกว่ามีอยู่ในใจแล้ว
อืม
เป็นคนที่อาศัยอยู่แถวๆนั้นใกล้เคียงกับบ้านของน้องที่เสียชีวิต รออย่างเดียวผล DNA มายืนยันค่ะ
สำหรับการสืบสวนเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าตอนนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะระดมกำลังการทำงานกันอย่างเต็มที่ทั้งในส่วนของชุดสืบสวนจากกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 2 ตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราชุดสืบสวนจากสถานีตำรวจภูธรบ้านโพซึ่งบอกว่าได้เข้าตรวจสอบข้อมูลตัวบุคคลนะฮะในพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่ามีใครหายไปบ้างมีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มไหนอยู่ในพื้นที่บ้างหรือมีคนงานในพื้นที่หายไปหรือไม่ตอนนี้ตำรวจบอกว่าทราบตัวแล้วแล้วก็มีการสอบอย่างที่คุณชัชยาบอกไปเกือบ30 ปากมีการนำตัวมาที่โรงพักเป็นที่เรียบร้อยบอกว่าถ้าทราบผลก็จะมีการคุมตัวในทันทีนะฮะรอบ่ายนี้ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย
ค่ะ
ถ้ามีความคืบหน้ารายงานมาก็จะตัดสลับเข้ามาในรายการสดๆนะฮะว่ามีความคืบหน้าผล DNA ออกมาว่าเป็นอย่างไรนะฮะ
ใครหลายคนเนี่ยรอเหมือนกันนะว่าสาเหตุที่แท้จริงการเสียชีวิตของน้องเนี่ยเกิดจากอะไรกันแน่ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยน้องเคยบอกว่ามีคนพยายามที่จะเข้ามาในบ้านด้วย แต่ครั้งนั้นไม่สำเร็จนะ
ก็รอดูฮะบ่ายนี้ DNA ผลออกมาน่าจะเห็นตัวคนร้ายในช่วงเย็นวันนี้นะครับ